ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำน้ำขิงน้ำผึ้งมะนาว เริ่มต้นเราก็จะมาทำหัวเชื้อของน้ำขิงกันก่อนครับสำหรับวิธีทำเราก็ได้เคยทำไว้ในคลิปที่แล้วครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะครับ คลิกดูได้จากลิงก์ด้านบนเลยครับ ในส่วนของน้ำขิงน้ำผึ้งมะนาว วัตถุดิบที่เราจะใช้ก็จะมี หัวเชื้อของน้ำขิง 120 มิลลิลิตร น้ำผึ้งแท้ 20 มิลลิลิตร แล้วก็มะนาวสด 1 ซี่ครับ เริ่มต้นเราก็จะตวงหัวเชื้อของน้ำขิง 120 มิลลิลิตรครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำผึ้งแท้อีก 20 มิลลิลิตรครับ เราก็เทลงไปครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็มะนาวอีก 1 ซี่ บีบมะนาวลงไปครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ น้ำขิงน้ำผึ้งมะนาวของเรา ในส่วนของความหวานจากน้ำผึ้งหรือว่าความเปรี้ยวจากมะนาว เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มหรือว่าลดได้ตามความต้องการของเพื่อนๆเลยครับ เพื่อนๆเคยกินน้ำขิงน้ำผึ้งมะนาวไหม กินแล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยครับ